สบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดี เอฟ ซี สาวแพงเบิร์ดสุขุสุคน
สบายดีพี่น้องมื้อนี้กะ
ทำหดเลย
กัปตันกะ บ่าวแพงสาวแพงเนาะแม่น้องลิง มื้อนี้ขึ้นฮะขึ้นมาเล่นห้านนะบ่าวพี่น้องขึ้นมา ขึ้นมาหัวค่ำพี่น้องเอ้ยขึ้นมากะ อากาศหนาวกะบ่าวตันกะมาเป็นภาระเขาคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ
มันเป็นพละ
มาเขาสอนขึ้นมาพี่น้องเออเขาสอนขึ้นมา
หลายปีก็บ่ได้อยู่
ไอ้แม่เงาเงาเสียงมาเลย
สัมพญา
เออเขาสอนขึ้นมาคือเก่า
พญาแหวงน้ำหนึ่งเขาซุกหรือบ่
สัมพญาพี่น้อง
กูหิวขาว
สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้จุดประสงค์ของสมเฮาเนาะมาหัน ดีๆออโต้ไทยกับ
สบายดี สบายดี
มายังพี่น้องมาจำจุ
เสียงมา
แซ่บบริกินเติมเลย
สิมาซอยจุเนาะพี่น้องมาเพลงเนี่ยเป็นมือซอย
แม่นนี่
โอ
ป๊าดโตจัดไปสองโลพี่น้อง
้
สองโลกว่า
สองแสนหาหมื่นพี่น้องเอ้ย
สองแสนห้าหมื่นบุติบอกกับตัน
สองแสนหาหมื่น
ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณไปทางพี่พัดทางอิตาลีแล้วพี่น้อง
ใช่ใช่
โอ้
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยที่
คิด
อันนี้ก็
คิดว่าสาวแพงเนาะ
บ่แล้ว
คิดว่าสาวแพงใช่ดอกขอบคุณเงินทางเงินไอพัดหลายๆเด้อทางอิตาลีเนาะ
อิตาลีผู้บอล
เออ
โอ้ยอย่าเอิญเรามากินน้ำเด้
เพื่อนนี่กะ
มาเด้อเอื้อยเด้อหมุดจอมาเด้อ
มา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  เอ้ยยังก่อน
พี่พัด
เอื้อยผัด
มามาเอ้ยผัดมามานี่ มากินน้ำกันเจ้าเคยอยู่บ่นี่
เฮ้ย
บ้านเจ้ามีอยู่บ่นี่
ซอยจุเนาะพี่น้องเดี๋ยว
พี่น้องเงินเพิ่นก็ โอนมาให้แต่โดนแล้วเนาะเดือนกว่าแล้วมั้ง
ปลาทู
แม่นยังบ่
เกมทายอายุล่ะเด้
อ๋อ
บ่มีไผถือดอกเพิ่นว่าบ่มีไผถือให้เอามัน มา เพิ่น
ว่า
เพิ่นให้ซื้อจ้ำจุกินเพิ่นน่ะ
ท่านอันทรงผู้ไม่คอยเบิ่งเนี่ยคอยถ่ายถือรถเลยนี่
<laughs> ก็เลยหาโอกาสเป็นหยังพี่น้องจำจุมันจังกินยากเดือนกว่าเลยคันบ่มาพี่มันก็บ่ได้กินจำจุสดเนาะตอนนี้ก็ตีตีหนึ่งหรือตีสองอ้าย
เกือบที่สองมาแหละ
สิตีมากินตี
เกือบตีสอง
พี่น้อง
สอง
เพิ่งเอามาแต่
มาแพงกับสีซอยเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่งเอามาแต่หุ้งขาสัตว์
ซอยแล้วก็
ลูกสัตว์
ใหม่ๆ
นี่ใช่ตับมัน
ตับบ่
เด็ด
นี่พี่น้องตับ
ตับหน่อยเว้ย
ไปจำหำมันได้
อืม
มันเพราะว่ามันเพราะว่าเราหมกเลยเรื่องจริงเลย
หำหำหมู
มันมีใช่บ่อือ
หำมัน
เอามาย่างบ่เนี่ย
หำมัน มายากหำ
อย่างแซ่บ
อันนี้แต่แซ่บติ
แซ่บ
หำมันเท่าใด
สุดยอด
เอาสองลูกเขาคือให้ตับหน่อย
ชุดตัวนี้มันมันมันเป็นชุดละ
เออ
เสือร้องไห้
เอาไปเช่า
ก็เลยแบบว่ามันก็เลยดนเนาะเอ้ยอัน
มีเสือเสือห้องไห้
แต่ละอย่างมันก็สิรวดเร็วเนาะไวทันใจถ่ายคลิปอะอันนี้เราต้องหาโอกาสออกมาเนาะ
เนี่ยจะไปล้าง
อ่าฮะหาถ้วยมา
คันเราสิมาแต่บ้านมาซื้อเอาสดๆนี่มันเป็นตาย้านเด้อเอ้ย มันสิบกว่ากิโลเบิดมันบ้านนอกเนาะ
มึงเอาออกแม้มันสิเจ็บตรง
ทางมาก็มีแต่ป่ามีแต่หยังเนาะ
มันตรงล้างนั่นแหละ
อยากกินเนื้อกับทั้งบ้านกับข้าวบกขาเด้ต้องมีโอกาสได้ขึ้นมาใกล้ตัวเมืองจังได้จังได้
โอ้นี่อ้ายบ่ผ่านเลยบ่ผ่านเลย
จังได้กินเนาะพี่น้องเนาะ
มา กระลูกกระลูก
โดย
ให้มีตัวหนึ่งเด้
เพราะว่า
ไปเดิม
มันมีโรงขาสัตว์อยู่ในเมืองเลย
เอาอยู่บ่
ซื้ออันดีๆมา
เข้าขาแล้วก็ไปเอามาเลย
บอกกัปตันก็ นั่งนั่งหันคันสิหันกับมันเจ็บขาเนาะหันยาก
แม่น
มีแต่ทางขาง
มีแต่เหยียดไว้คดบ่ได้พี่น้อง คดได้อยู่แต่บ่โดนต้องได้เหยียดออก
สายเหยียดพี่น้องว่ากับกัน
ตอนนี้บ่าวแพงกำลังลงมือหั่นเนาะพี่น้องเนาะ
นี่นะ ตอนแรกบ่แพงก็หั่นเป็ดไปแล้ว
อืม
ตอนดึกๆมาได้หั่น
แล้วก็เฮาก็สิแบ่งเมื่อให้เคยเฒ่ากินอีกพี่น้องเมื่อเมื่อให้ทางบ้านกินอีกเนาะคันมันบ่พอก็สิไปซื้อเอาใหม่จนเบิดงบพุ่นแหล้วเนาะ
แม่น
ตอนนี้เฮาก็เบิดไปแล้วสองแสนห้าหมื่น
ยังสิไปต่ออยู่เนาะ
ยังเหลืออีกหนึ่งแสนยังได้อีกโลหนึ่งพี่น้อง
จั่งใดก็ได้กินเบิดทุกคนเนาะพี่น้อง
อืม
ก็สิมาเบิดบ่มีผู้เผาเพื่อนบ่
แม่น
เห็นอะไรวะ
เดี๋ยวรอเบิ่ง
จานนี่ไปเอาจานที่มา
กินกับเขยเฒ่าอีกเนาะ
โทรมาด่วนดูมีผู้เผาเพื่อน
ครู
<laughs> บ่มีคนอยู่เรือน
มายังขั้นอยู่แล้วนี่นะ
อืมเฮ้ยเฮ็ดเอามีดใหม่มาให้นะ
เนาะ
พักเผื่อตัวมีครับ
มีตัวนั้นไปใส่
เคยเฒ่าเพิ่นเลี้ยงลูกพี่น้อง
เอาไปเบิ่งนี่ก่อน
พิเศษอีหลาเนาะป้าป้าคันบ่เห็นป้าป้ามันเพิ่นไห้แล้วได้
สิเฮ็ด
เพิ่นไห้หาป้าป้าเพิ่นแล้วได้
ห่อตับเด้อ นานๆทีเนาะพี่น้องเนาะกินดิบกัน
โอ้
อยู่อยู่ในไฟนะอุอุเพียไว้พี่น้อง
ใช้น้ำปลาแดกเลย
บ่แพงก็สิเฮ็ด
น่ะอีหยังซั่นในถุงน่ะไอ้บ่แม่นติเนื้อ น่ะ
ตามหอย
กับหอย
ถังขยะ
<laughs>
นึกอันนี้ใส่อีก
เนี่ยน้องลิงก็ตื่นแล้วพี่น้อง ต้องได้มานอนถากินอะไรได้เดียวนี่อะไร จำจุเดี๋ยวครับบ่มานอนถากินว่าได้กิน
บ่ได้กินดอก
เพราะว่าช่วงตีหนึ่งตีสองเขาเจ้าสิ ลงมืออัน เฮ็ดเนาะนึกอะก็ได้
ซูชิ
นักหัวคารวะบ่
นี่พี่น้องบ่แพงสิเฮ็ด สามพันกีบห่อตับ
อืม เย็นก่อน
สามสิบกีบ เอียงวะคือมีโตแดง
ตัวนั้นขั้นบนยังนะไปใส่ก็ได้ตัวนั้นตะกรูมันนะ
ตะกะโลนะ ไปผิดล็อกนะแพ้แล้วได้
ไปเดียว
ๆอืม
มากับตันล้วนพี่น้อง
อะไรหรอกที่ขนม
อุ้ยลวนสำลา
ล้วนใส่มะกอก
แมน
มะนาวบ่มีพี่น้องฉุกเฉินใส่มะกอกเอา
แล้วเจ้านี่รุดรุดหักอย่างเลย
ตัวนี้
ใช่
<coughs> ล้วน ใส่เพียนิดๆตัวนี้ปิ้ง
รุดหักอย่างเลย ว่าอะไรนะ
ปิ้งใส่เพียใส่หมักพริกเกลือเป็นนัวกับขัวเนาะพี่น้อง
รู้จักกับเจ้าเลย
แจวแจวจุแต่มาลุยสิย่างเพื่อให้มันมีรสชาติความหอม
เบื่ออะไร
จัดหนักจัดเต็ม พอดีสามโลกว่า
เลย
เขาไปซื้อ มาอีกแล้วโลหนึ่งพอดีเบิดงบ
งบโลกไป
โลหนึ่งเอาเมื่อ สู่ปลาเมากับเคยเถากินพี่น้อง อันนี้
บเลงก่อนนะฮะ
สุดจุ อ่ะบ่าวเทิน
บาท
กินโซ่งด้วยจักบาทอ่ะ
เฮ้ย หิวเขามานานแล้วเฮ้ย
บ่าวเธอว่าหิวมานานแล้ว
เพราะว่าล้วนมันโอเค
ไม่แพงเด้
ครับนี่นะ
ถึงที่อยู่ใกล้
ตอนนี้นะ
ถึงที่อยู่ใกล้เมืองกับบ่ได้กินได้เนาะพี่น้องมันบ่มีงบกิน
อืม
นี่
บ่าวเทินเราหิวมานานแล้ว
พอดีซีมได้นี่ซีมมึงดูสันนี่ ถ้าว่าสำลาล้วน
อืมอืมอืมแซ่บบ่เลยครับ
แจ๋วไปยังวะ
เดี๋ยวบ่
เดี๋ยว
อืม
สมคักอะไร
อืม
นี่ตักเสียถ้วย
อืม
คำนี้บอกคำแดงนะครับ
บ่วงเก็บขึ้นนะครับ
เจอเจอเจอ
คำนี้บอกคำแดงนะครับ
อู้แซ่บอีหลี
ลมปอกลมคอม
สูตรสูตรเนี่ย
อืม เอาเลย
ให้บ่าวเทินกินมึงดู
นี่
พี่น้องตับพี่น้อง
นู่ล้วน
ใช่ใช่
ตับดิบตับบานพี่น้องเลย อืม
บ่าวเทินกินกับข้าว มาหน่อยแม่
ไปดี
ต้องปิดแผดก่อน
มาจะมา
ท้องเสียไปหาท้องบ่เห็นพี่น้องเลย ต้องใส่สีงดดิบอยู่บนนี้ ก็นาง
นี่ตัวล้วน
น้ำบักเฮิงเฮิง อ้ายหากระขืดพอ
เอาให้มาเป็น
กัน
เขามานะไหม
ไม่ต้องรีบ
ให้มันออกมาเลย
เออจะลิ้งลิ้งกับบ่ฟังดอนบ่รู้จัก
เอาไอ้กองแป้งไปเลย
มันบ่จักสื่อจริงเออจะลิ้งลิ้งเอาบ่ได้
โอ้ยังบ่ฮู้อยู่ติตอนได้เดือนยังบ่ฮู้อยู่
มาซื้อกัน
ขันเงิน
ขันทอง
ขันอากาศ เดี๋ยวขันเงินแล้วขันอากาศ
ผักกาดที่แม่ใหญ่เก็บให้ได้เลย ผักกาดน้อย
ขันเอิกอีเอิกเอิก
เอาล่างแล้ว
มาเด้อ
ข้าวข้าวบ่าวกัปตันข้าวอืม บรรยากาศยามดึกๆพี่น้องตอนนี้ก็ตีสาม
แซ่บหัว
เอ้ยนางงามบ่ ต้องบอกพี่
มามาพี่น้อง
ไปอีกครั้งเนาะมาเด้อมาเด้อ มามา
กินนำกันเด้อไอ้ผัดเด้อหมุดจอเด้อไอ้เด้อมากินบ่ได้กับหมุดจอเนาะ
ทานผู้ใหญ่เบิดกูคูคนมาเด้อ เอฟ ซี เนาะ ซอยจุนำกัน
ตีสองสมองสมองไปเบิดแล้ว
ตีสามแล้วมั้ง
อืม
ตอนนั้นก็ตีสองแหละก็เฮ็ดแล้วตีสามไปเลย พี่พัดน่ะได้ยินบ่าวแพงจมจำจุอยู่เพิ่นว่า <laughs> มือกินเลี้ยงนะบ่าวแพงเอามาเอามาจำจุ เอื้อยเพิ่นก็เลยโอนเงินมาให้มื้อนะ
สมใจปรารถนาหรือเปล่า
แต่ก็มื้อน่ะก็บ่ได้กินเนาะก็เอามา ซื้อปลาเผาซื้อกุ้งมาเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลามื้อลุงลุงทานลงมาเด้
อืม
ยังไงก็ขอบุญขอบคุณเอื้อยอีกครั้งเนาะ
งามเลยแบบ
เรื่องยังเกาะ
ที่ฝากเงินมาให้ซื้อเนื้อสดๆแซ่บๆให้น้องๆได้กินนำกัน
เรื่อง เรื่องยังเกาะ
แซ่บเลยพัด
เอื้อยพัด
ไปผัด
พัดพัด
พี่พัดพี่พัด ที่ผัด เกาหลีปะ
มื้อกินปลาเผามื้อลุงทามา
อืม
ถาเบาแพงจนสามทุ่มพี่น้อง
อิตาเลีย ออติดี
ไปก็กินปลาเพิ่นตีก็เมื่อยถา
เกาหลี
มาแล้วเพิ่นมากินน้ำหลัง
เกาหลีเขากินนั่นนี่อยู่บนเนาะเดี๋ยวกูเลย
ต่างประเทศเขากินซุป
ประเทศเพิ่นแห้งเป็นเป็นเนื้อ เพิ่นยังว่าเนื้อโกเบ แห้งเนื้อสันดีแห้งแซ่บเร็ว
อืม
เออ
ราคา
แม่นบ่
ราคาหลายแสนบาท
ตับแป๊บเดียวไปใส่
เนื้อบ่คือกันติ
เออ
บ่
สิ่งเป็นแสน
โอ้ข้อยเห็นเจ้านายข้อยอัน
เนื้อสองสามแสนบาท
ข้อยเห็นเจ้านายข้อยซื้อมาแต่สิงคโปร์น่ะส่ำกับปั้นเด็กน้อยนี่ เขาได้ว่าหมื่นหนึ่งแต่ว่าหรือแต่ว่า
เออเขาอบได้เป็นเนื้ออบ
หมื่นหนึ่งบ่หรือห้าพันนี่แหละ
อืม
ปีกดีนุ่ม ยาก
เคยเห็น
เวลาไปย่างก็ นุ่มฉ่ำ
บ่บ่บ่กัปตันบ่ขักดอกพี่น้องเอ้ยกัปตันหมักนั่น
เคยเห็นในยูทูบหรอวะ
กัปตันหมักเนื้อง่วนบ้าน
งัวลาด
<laughs> บ้านหน้าอีกแหละ
อืม
อืม
งัวลาด
อืม
บ่แม่นงัวพันธุ์
อลังการครับซอยจุ อยากให้ต่างประเทศมากินเบิ่งเด้แบบนี้
โอ้ยตับมันคือน้อยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
อย่าลืมยุ่น เอาเขาห้องอบออกมาปาดกินนะ หรือซอยจุเข้าไป
ไปกินงัวเผามื้อน่ะคักอะไร อัน ผู้หญิง เขาแนมหนาข่อยข่อยกินอยู่ผู้เดียวข่อย คนละยาซะ
สายโหดเนาะแม่น้องดีๆโตะ
อืม
กินได้หมด
ซาแพงเนี่ย ซาแพงเนี่ยบ่บ่บ่ค่อยกินบ่กินนะ
เนาะ
กินแต่อิหยังดำๆอะนะ
มันจะแพง มันก็
ยังตับเนาะ
มากปันมักตัวมันแมนโลดสามสิบกีบ
เงา
สามสิบกีบนั่นแหละ
เฮ้ยเขาเอิ้นผัดยี่
ผู้ใดใส่แขวไปสั่นเตรียมแขวให้หมุนรถ
ผาขี้ริ้วกัปตันนะโบแมนผาขี้ริ้วห่อท่อมพี่น้องเอ้ยผาขี้ริ้วห่อตับมือนี่
บ่แพงเป็นอะไรได้กินแล้วมีแห้งบ่บัดนี้
อืม
มีแห้งยาว
อืม
มีแห้งยาวไปจะมานั่งขาตัวเจ๊กแล้วกัน นั่งนี่ก็ฮักโบไอ้บวก
รอคอยมานานเนาะ <laughs> เพื่อสิมีโอกาสออกมา อีกอย่างหนึ่งนะก็สิบ่ค่อยมาบ่ได้ออกมานะมันหนาวหนาวแฮงมื้อนี้มันอากาศพอดีก็เลยพากันออกมา
ด้วย
หนาวหนาวใกล้แน่เลย
พี่นั่งก็เอายับมาอีกที่ติบเขาค่ะ
ไหวที่เขาใช่ไหม
อ่ะ
อยู่เซฟผาคิริวหูตา
ที่พากิริโอหอตับ <laughs> บอกกัปตัน
มันคือมีแต่ซี่เนี่ย ไปสุดนาซันพิเศษเอาแต่บาคิริว
บัดบ่แซ่บอี
กับตับบ่
กับตับ
อืมมาไปวะ
เขาบอกหายอีกแล้ว
ไปมักแล้วเราก็เย็บ
นั่นดึงๆเลยเจ็ด
เอาล่างรถเหยียบมา
เสร็จบ่
อืม
มาเจอ
ตายอีหลีนี่
อืม
เออ
ตายบ่
ยังตาย
เออก็เราก็เก็บศพ
ดึง
มา
ไป
ข้างทางบ่
มาอืม
โตกลางหมดแล้ว
เออคือบ่ขึ้นรถมาให้เขา สองร้อย
ถ้าแม่นนั่นถ้าแม่นบ่หนาวมันก็บ่ตายบ่จักเนาะ มียันมันหนาว
เซ็ตคือเก่าน้ำหรือหอนมาเหยียบอ่ะ
ลากไปที่เก่า
รถสิบล้อเนี้ย
รถรถสิบล้ออันชนหมาพี่น้อง
รถอ้วก
เว้าพื้นรถอันนะเว้าพื้นหมาห้อง รถอันชนเพิ่น
นอนอยู่ดีจนตื่นอะ
ลากไปบักไกลๆนี่พี่น้อง ตาสงสารเห็นแล้ว
ตับเปิดพออย่างน้ำตาไหลอยู่กู
โอ้ยบ่าวเทิน ถ้าแนวนี้ให้ไปซื้อเอาแต่ตับนี่อย่าซื้อซี้นเด้อซะ
เกินไปบ่
ตับหวานๆนะเป็นใจเด้อ
เกินไปแล้ววะนะ
กินขันบ่มีบาเทิร์นกับแซ่บในแบบนี้
เกินไปประธานบริษัท
อืม
บาเทิร์นมันเป็นเป็นตัวสร้างสีสัน ทุกคนบ่เคยกินนะอหยังก็ได้
เออทำรุนแรง
อื มขักสมใจเหมือน
คักสมใจ
พี่เจอมือนำคักขนาด
ว่าจัดหนักเนาะแต่ว่าสามโลกว่าบ่าวแพงจัดหนักจัดเต็ม
บ่กลัวเลยพี่อ่ะ ซอยแจวใส่ผักแล้วโอ้ยว่ะ
แม่นเด้
สาวแพงจัดหนักจัดเต็ม
เที่ยวกลัวเขาห้องเลย
บ่ว่ากันเด้
ให้
อีกแบบ
อพี่น้องนั่นๆกินพี่เนาะแนวนี้ดิบๆกูได้บ่กินก็ขอโทษอะไรเนาะ
มันก็ เนี่ยมัน เกี่ยวทุ่งเกี่ยวเกี่ยวเสือ
อืม
มันก็
เรื่อง
อืม
เจียวเพีย
มันสุกก่อน
มานี่สาวแพงก็สิขอจบคลิปนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ
มันมันสิอิ่มก่อนนั้น เสื้อห้องหายซะเนาะ
สบายดีรอชมคลิปหน้าเนาะ ก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขเรื่อยเด้อ
นะ จะแป้งกับยาไว้แท้ อดบ่ได้เลยเนาะ
สบายดีสบายดีขอบบุญขอบคุณ
สบายดี
สบายดี
เอื้อยหลายๆเด้อขอให้เจ้าอยู่ดี
สบายดีขอบใจ
ขอบพระคุณ
มี
เด้
หลายๆ
แห้ง
อ
เด้อเนาะ
ขอบคุณ
สุขภาพเข้ม
ขอบพระคุณ
หลายเด้
แข็ง
อ
อืมขอบพระคุณผู้ใหญ่ ขอบพระคุณหลายๆเนาะทั้งใหญ่ผู้ใหญ่ใจดี
ที่เฮ็ดให้เราได้กินซอยจุเนาะมื้อนี้
สอบหาแต่ตับพี่น้อง
ผักสมใจเอื้อยเอ้ยมื้อนี้แซ่บแฮง